สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อ Oh My Lecture Table โดยขั้นตอนที่ 1 นะคะ Empathize ของกลุ่มเราเนี่ยได้เลือกปัญหาที่ใกล้ตัว โดยสังเกตจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของกลุ่มพวกเราเองมากที่สุด ซึ่งได้เลือกปัญหาเกี่ยวกับการใช้โต๊ะเลคเชอร์ของสร1ค่ะ เพราะว่าได้ใช้จริง และรับรู้ถึงปัญหาจริง เลยเลือกหัวข้อนี้ขึ้นมาค่ะ Define หลังจากที่เราได้เลือกปัญหาแล้ว เราจึงได้ไปสอบถามกับผู้ที่ใช้งานจริง เพื่อที่ต้องการปัญหาที่เราต้องนำมาแก้ไขให้ชัดเจน ซึ่งได้ตามนี้เลยค่ะ
ในปัญหาที่พบหลักๆนะครับ คือเวลานั่งไม่สบายขยับทำอะไรไม่สะดวก คนตัวใหญ่นั่งยากของร่วงบ่อยมาก เช่นโทรศัพท์ iPad หนังสือหรือปากกา โดยนั้นไม่มีที่วางกระเป๋า เก้าอี้ลื่น แล้วไหล ของเทกระจาดเพราะโต๊ะไม่แข็งแรง พื้นที่วางของน้อย คนถนัดซ้ายใช้งานไม่ถนัด และในขั้นตอนต่อไปนะครับ Ideate ของพวกเราก็คือได้ระดมความคิดที่ได้รับฟังของกลุ่มและนิสิตที่ใช้งานจริง จึงได้รับความต้องการที่จะแก้ไขปัญหาคือเพิ่มพื้นที่ให้มีที่วางของ ปรับปรุงซ่อมแซมให้โต๊ะเลคเชอร์แข็งแรง ขยายเก้าอี้ได้อีก และได้แจ้งช่างประจำ ตึกสล1นะฮะ แก้ไขตัวเองให้ระมัดระวังมากขึ้น ขยายโต๊ะให้มีพื้นที่มากขึ้นครับ
นี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของสร1นะครับ ที่เราได้ไปสอบถามถึงปัญหานี้มา ก็ได้ข้อสรุปและข้อเสนอแนะว่า สำหรับคนถนัดซ้ายเสนอให้เขาทำเก้าอี้สำรอง อาจจะเตรียมในอัตราห้อง 2-3 ตัว แต่ถ้ามีมากกว่านั้นก็ตอบไม่ได้ เพราะบางทีนิสิตที่ถนัดซ้ายบางกลุ่ม อาจจะมีมากกว่า 5 คนหรือไม่มีเลย 2. พื้นที่วางของไม่พอ ลองเขียนเสนอเข้ามาในความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่ คือมีเพลทเจาะรู มีเสาขึ้นมาหนึ่งต้น บนเสาจะมีแท่นเป็นแผ่นยึดกับเก้าอี้ ตัวแผ่นเก้าอี้จะมีตัวสไลด์สำหรับเหวี่ยงแผ่นลงมาใช้งาน 3. สำหรับคนตัวใหญ่ ทางแก้ไขทางเดียวคือเปลี่ยนเก้าอี้ใหม่ เนื่องจากในตึกนี้มีเก้าอี้สองรุ่น คือรุ่นสีดำที่พนักพิงเล็ก และรุ่นสีขาว รุ่นใหม่ที่ใช้อยู่ แต่ไม่สามารถแก้ไขหรือดัดให้ตรงได้ เพราะจะทำให้พื้นที่ทางเดินในห้องแคบลง หรืออาจโลหะพัง
การ prototype เรามีการรวบรวมปัญหาและออกแบบเก้าอี้ใหม่ผ่านโปรแกรม 3D ค่ะ โดยเก้าอี้มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆ คือ 1. มีที่นั่งใหญ่ขึ้น 2. มีที่วางแขนสำหรับคนถนัดซ้าย ซึ่งถ้าหากไม่ใช้เราสามารถพับเก็บได้ค่ะ 3. มีที่แขวนกระเป๋าตรงพนักพิง 4. ขนาดที่รองเขียนหนังสือใหญ่ขึ้น 5. ฐานรับน้ำหนักมีการเปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมเพื่อเพิ่มแรงในการรับน้ำหนักมากขึ้นในรัศมีเท่ากันค่ะ เรามีการนำเข้าเครื่อง 3D Print และปริ้นเป็นโมเดลออกมา เราได้มีการสอบถามจากเพื่อนๆที่ใช้งานพบว่า 97% พอใจกับเก้าอี้รูปแบบใหม่ และอีก 3% ไม่ได้รู้สึกรับผลกระทบหรือปัญหาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ในการนำเสนอปัญหาเกี่ยวกับโต๊ะเลคเชอร์ในครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ได้รับชมและได้รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ